สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง Man ชาแนล นะครับผมต้อนรับตอนพี่น้องเข้าสู่ บรรยากาศของการ เฮ็ดการทำแหนมหมู แบบแซ่บๆนะครับอาหารอีสานบ้านเฮา นะครับผม มื้อนี้ได้เนื้อหมูมานะครับผม อ่าเอาแบบ สี่เอาเลยนะครับสี่เอาสี่เอาเลยนะครับอยู่ในห้างเนาะนะครับแล้วก็เอาให้เพิ่นบดให้นะครับกิโลละหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทนะครับได้มาสองกิโลเนาะ นะครับเนื้อ งามๆใหม่ๆแดงๆนะครับผม ได้มาแล้วก็ไปซื้อกระเทียมนะครับกระเทียม ยี่สิบบาทนะครับเหลือซ้ำนี่แหละนะครับที่เหลือ ทุบใส่เบิดเนาะนะครับเป็น กระเทียมกีบน้อย ก็ได้นะครับแต่ว่าอยู่นี่บ่มีเนาะก็เลยใส่กระเทียมกีบใหญ่ครับ นะครับผมสี่สิบบาท สี่สิบบาทเนาะนะครับเหลือซ้ำเห็นนี่แหละครับพี่น้องครับแล้วก็เกลือ อืม